สวัสดีครับผู้ชมนะครับเช้าวันนี้ผมก็ อนุบาลกุ้งเช่นเดิมนะครับผู้ชมครับ อันนี้แปดโมงนิดๆนะครับผู้ชมนะครับผมก็มาให้อาหารก็ตักกุ้งขึ้นมาดูตัวด้วยนะครับผู้ชมนะครับ บรรยากาศนะครับผู้ชม ให้เห็น บ่อลูกที่ผมกวาดพื้นไปนะครับผู้ชมไกลๆเนาะ นะครับ มาด้านนี้มามากองมากองกากน้ำปลากองกากเกลือกองนั้นนะครับผู้ชมครับ ก็มาเป็นต้นไม้ผมนะครับผู้ชม ก็อีกสองสามวันผมจะตัดปาล์มนะครับผู้ชมก็จะได้รอบตัดปาล์มพอดีนะครับผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูกุ้งนิดนึงนะครับผู้ชมมันจะโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับผู้ชม นะครับ อยู่ในกระมังนี่นะครับผู้ชมจะเห็นตัวชัดแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ก็โตโตขึ้นมาเยอะนะครับผู้ชมนะครับโตขึ้นมาเยอะนะครับผู้ชมนะครับ ก็ก็จะตีน้ำอยู่อย่างนี้นะครับผู้ชมให้อากาศอยู่อย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมเห็นเนาะนะครับ อันนี้ผมอยู่ข้างล่างนะครับผู้ชมนะครับ อยู่ในน้ำนะครับผู้ชม ก็ผมจะ มาเอาพะแยงเขียวกั้นตรงนี้นะครับผู้ชมนะครับแล้วผมจะเอาเครื่อง Honda สูบน้ำเข้ามานะครับผู้ชมนะครับ เพื่อเพื่อเอาน้ำจืดข้างนอกเนี่ยนะครับผู้ชมผู้ชมเห็นเนาะนะครับ น้ำจืดข้างนอกนะครับดันน้ำเค็มในกกออกมานะครับผู้ชมนะครับแล้วก็ไม่ให้กุ้งออกนะครับผู้ชมผมจะ เอาพะแยงเขียวกักเอาไว้ไม่ให้กุ้งออกแต่ว่าให้น้ำออกนะครับผู้ชมผู้ชมดูน้ำนะครับข้างในนี่มันขุ่นนะครับผู้ชมนะครับ เพราะมีเครื่องตีน้ำตีอยู่ให้ออกอยู่นะครับผู้ชมแต่ข้างข้างนอกนี่ใสกว่านะครับผู้ชมนะครับ อ่ะน้ำเป็นสองสีอย่างนี้นะครับผู้ชมผมจะเอาน้ำจืดนะครับดันน้ำเค็มในกกนี้ออกมานะครับผู้ชมหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับเพราะว่าต้องค่อยๆทำนะครับผู้ชมค่อยๆปรับ แล้วก็ พอเราค่อยๆปรับแล้วนี่กุ้งเขาจะปรับตัวทันนะครับผู้ชมนะครับน้ำข้างในนี่ความเค็มสามนะครับสามนิดๆนะครับผู้ชมกับข้างนอกนี่ศูนย์ศูนย์นะครับน้ำความเค็มไม่มีความเค็มนะครับผู้ชม ผู้ชมเห็นนะนี่นะครับน้ำไม่มีความเค็มนะครับ แต่ใส่กากเกลือกากน้ำปลารองพื้นไว้แล้วเพื่อไม่ให้ดินพื้นเปรี้ยวนะครับไม่ให้น้ำเปรี้ยวนะครับผู้ชมนะครับ ก็จะปรับน้ำอีกสักสองวันนะครับวันนี้น่าจะชั่วโมงครึ่งนะครับหรือสองชั่วโมงนะครับนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมจะค่อยๆปรับน้ำอย่างนี้นะครับเพราะความความชัวร์นะครับผู้ชมมันจะไม่วืดนะครับผู้ชมนะครับ ทำแบบนี้เนี่ยกุ้งติดแน่นอนนะครับผู้ชมติดแน่นอนนะครับจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ครับแต่ว่า มันไม่เสี่ยงเท่าเราปล่อยทั้งบ่อนะครับปล่อยทั้งบ่อมันเสี่ยงกว่านะครับผู้ชมครับ นี่ผมอนุบาลกุ้งแข็งแรงแล้วนะครับผู้ชมตัวโตขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากมาตัวเท่าเส้นผมของของผู้ชมนะครับ นี่ใหญ่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผู้ชมเห็นตัวชัดแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็เอาแค่นี้ครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ